สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ คลิปเช้านี้มีครบจบที่เดียวครับ ข่าวแรกบุนเดสลีกาทึ่งทั้งเยอรมัน เปิดสถิติไมคอนเด็กสร้างจากอะคาเดมี่ไทย อายุแค่ 15 แต่เขย่าบาเยิร์นมิวนิกทั้งระบบ ข่าวที่ 2 แข้งไทยหนึ่งเดียว สุพนัทเหมือนตากระทบไหล่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ติดทีมยอดเยี่ยมถ้วยเอเชีย และข่าวสุดท้ายครับ เช็คเบอร์ 23 แข้งช้างศึกหนุ่ม หมายเลขเสื้อออกครบก่อนลุยศึก U23 ชิงแชมป์เอเชีย ทั้งหมดนี้ก่อนเข้าสู่รายละเอียดแบบเจาะลึก ถ้าพร้อมแล้วไปฟังข่าวแรกกันเลย บุนเดสลีกาทึ่งทั้งเยอรมนี เปิดสถิติไมคอนเด็กสร้างไทยเขย่าบาเยิร์นมิวนิกปี 2025 บอกเลยครับว่าข่าวนี้ไม่ธรรมดา เด็กอายุ 15 ปี แต่ได้ซ้อมกับชุดใหญ่บาเยิร์นมิวนิกถามจริง นี่มันนิยายหรือความจริงฟุตบอลไทยบนแผ่นดินยุโรป ไมคอนคาร์โดโซครับ ดาวรุ่งบราซิลหัวใจไทย เติบโตจากอะคาเดมี่ SBT Academy ก่อนถูกยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ดึงเข้าร่วมทีมปี 2025 ครับ ปีเดียว แต่ผลงานไม่เด็กนะครับ ลงเล่นรวม 16 นัด ยิงไป 5 ประตู ทำไป 5 แอสซิสต์ เล่นข้ามรุ่นทั้ง U17 U19 รวมถึงเวทีใหญ่ของเด็กยุโรปอย่างยูฟ่ายูทลีก และที่พีคก็คือได้ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของแวงซองกอมปานี ได้กระทบไหล่ตัวจริง ระดับโลกอย่างแฮร์รี่เคน นี่ไม่ใช่แค่เด็กเก่งคนหนึ่ง แต่คือสัญญาณว่าระบบเยาวชนไทยเริ่มส่งออกได้จริง ไมคอนไม่ได้เก่งแค่ยิงประตู แต่โดดเด่นเรื่องของการอ่านเกม การตัดสินใจ ความเข้าใจแท็กติกแบบยุโรป ซึ่งเป็นสิ่งที่บาเยิร์นโหดมากในการคัดกรองครับ เด็กอายุ 15 ที่ถูกดันข้ามรุ่นเท่ากับสโมสรเห็นของครับ ไม่ใช่เพราะกระแส แต่เพราะมาตรฐานผ่านคาดการณ์นะครับ ถ้าพัฒนาต่อเนื่องแบบนี้ อย่าแปลกใจเลยครับว่าถ้าเราได้เห็นชื่อของไมคอนคาร์โดโซ มีชื่อบนบอลถ้วย หรือแม้แต่เกมบุนเดสลีกาบางนัดในอนาคตอันไกล ถ้าวันนั้นมาถึงจริงนะครับ นี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของเด็กคนหนึ่ง แต่มันคือหมุดหมายใหม่ของฟุตบอลไทยครับ และแฟนบอลล่ะครับคิดว่าถ้าเด็กที่เติบโตจากอะคาเดมี่ไทย สามารถไปยืนอยู่บนระบบของบาเยิร์นได้ แล้วฟุตบอลไทยควรกล้าฝันแค่ไหนบนเวทียุโรป หรือจริงๆ เรามีของแบบนี้มานาน แต่ยังไม่กล้าดันคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ แข้งไทยหนึ่งเดียว กระทบไหล่ซูเปอร์สตาร์โลก ติดทีมยอดเยี่ยมถ้วยเอเชีย ไม่ต้องเถียง ชื่อนี้ดังถึงเอเชีย เมื่อแข้งไทยคนเดียวที่โผล่ยืนแถวหน้าในลิสต์ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกนะครับ ก็คือเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ถามจริง ภาพนี้สะท้อนอะไรของฟุตบอลไทย หลังศึก AFC Champions League Elite 2025 นะครับ matchday ที่ 6 ปิดฉากลง สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับ เปิดโหวตผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ชื่อที่แฟนบอลต้องหันมามองก็คือสุพนัทเหมือนตาครับ ยิง1ประตู พาบุรีรัมย์นะครับ เปิดบ้านเสมอกับกังวอน FC ไป2-2 กลายเป็นแข้งไทยรายเดียวที่มีชื่อเข้าชิง และที่เดือดกว่านั้นนะครับ เขายืนลุ้นรางวัลร่วมกับตัวท็อประดับโลกอย่างคาริมเบนเซม่าอัลอาติฮัดเจสซี่ลินการ์ด FC โซการที่ชื่อของสุพนัทนะครับถูกดึงไปยืน3ประสานแนวรุกในลิสต์เดียวกับซูเปอร์สตาร์มันคือการยืนยันว่าผลงานของเขานะครับผ่านสายตาเอเชียแล้วจริงๆนี่ไม่ใช่แค่รางวัลปลอบใจแต่คือมาตรฐานการเล่นที่กล้าดวลกล้ารับผิดชอบเกมและสร้าง Impact ได้ในเกมใหญ่พูดตรงๆเลยนะครับนี่คือระดับที่แข้งไทยต้องยืนให้ได้หากหวังไปไกลกว่านี้โปรแกรมนัดที่ 7 รออยู่นะครับบุรีรัมย์เตรียมบุกเยือนเฉิงตูหลงเฉิงนะครับที่สนาม Phoenix Hills Sport Park ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับเกมนี้ไม่ใช่แค่ลุ้นแต้มแต่คือเวทีพิสูจน์ว่าฟอร์มระดับทีมยอดเยี่ยมเอเชียจะต่อเนื่องได้ไหมถ้าเจ้าแบงค์ยังร้อนบุรีรัมย์มีลุ้นทุกหน้าครับและแฟนบอลล่ะครับคิดว่าเมื่อแข้งไทยคนหนึ่งยืนลุ้นรางวัลร่วมกับเบนเซม่าลินการ์ดได้แบบไม่เคอะเขินนี่คือจุดเริ่มต้นของซูเปอร์สตาร์ไทยในเอเชียจริงหรือยังหรือเราควรคาดหวังกับสุพนัทให้ไกลกว่านี้คอมเมนต์มาคุยกันครับ เช็คเบอร์ 23 แข้งช้างศึกหนุ่มลุยเอเชียใครเบอร์ไหนใครคือของจริงหมายเลขเสื้อออกมาแล้วครับและนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะทัวร์นาเมนต์นี้ครับคือเวทีวัดของจริงของช้างศึกหนุ่มนะครับถามแฟนบอลตรงๆเลยครับชุดนี้ไหวแค่ไหนกับเอเชียทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเตรียมลุยศึก AFC U23 เอเชียนคัพ 2026 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 24 มกราคมนะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยหมายเลขเสื้อ 23 นักเตะเรียบร้อยแล้วครับผู้รักษาประตูนะครับเบอร์ 1 ศิรเศรษฐ์เอกประทุมชัยเบอร์ 20 ณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาเบอร์ 23 ชมพัฒน์บุญเลิศกองหลังวิงแบ็กเบอร์ 2 สพลน้อยวงเบอร์ 3 ภัทรพลศึกษากิจเบอร์ 4 อูแซมมาเทียงคามเบอร์ 5 นาธานเจมส์เบอร์ 12 ปริญญาหนูสูงเบอร์ 21 พลเอกมณีกรเบอร์ 22 ปริพันธ์วงศากองกลางเบอร์ 6 สิทธาบุญล่าเบอร์ 8 ชวันวิทย์แซ่เล่าเบอร์ 10 ชิงเงินภูตันหยงเบอร์ 11 ศิรภพวันดีเบอร์ 13 วิชั่นอินอารามเบอร์ 14 จิตติพัฒน์วสูงเนินเบอร์ 15 ภัควัฒน์แต่งอักษรเบอร์ 16 พิชิตชัยเสียงกระโทกเบอร์ 19 พีรนันท์บัวไข แนวรุก เบอร์ 7 ธนาวุฒิโพชัย เบอร์ 9 ธีรพัฒน์ปรือทอง เบอร์ 17 ยศกรนาคฤทธิ์และเบอร์ 18 เอ็กคราสันหรน เบอร์ 10 นะครับยังอยู่กับชินเงิน และเบอร์ 9 มีธีรพัฒน์แต่สายตาแฟนบอลส่วนใหญ่นะครับยังจับจ้องที่ยศกร อิคราสและวิชั่นนี่คือชุดที่พลังหนุ่มชัดไม่เน้นชื่อดังเก่าแต่เน้นความฟิตความเร็วและวินัยแท็กติกถามว่าประสบการณ์พอไหมอาจจะไม่สุดครับแต่ถ้าเกมเข้าทางชุดนี้สวนเจ็บได้ทุกทีมคาดกันนะครับเกมเจอกับออสเตรเลียถ้าเปิดหัวไม่แพ้โมเมนตัมมาแน่แต่ถ้าพลาดตั้งแต่นัดแรกงานอาจจะยากทันทีครับและแฟนบอลล่ะครับคิดว่ารายชื่อออกมาครบเบอร์เสื้อชัดทุกตำแหน่งชุดนี้ดีพอจะผ่านเข้ารอบแรกไหมหรือเรายังขาดตัวความหวังในเกมใหญ่คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่ธนาวุฒิกองหน้าช้างศึกU23 ตั้งเป้าหวังเข้ารอบน็อกเอาท์ชิงแชมป์เอเชียธนาวุฒิโพชัยนะครับกองหน้าทีมชาติไทยU23 เผยถึงความพร้อมก่อนลุยศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียลั่นหวังยิงประตูช่วยทีมผ่านเข้ารอบในวันที่ 5 มกราคมนะครับเวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยณสนามซ้อมอัลนาเซอร์ฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลงทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายสำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับเน้นไปที่การปรับตัวกับสภาพอากาศรวมถึงลูกบอลเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันรวมถึงการทบทวนคอนเซปต์และวิธีการนะครับโดยก่อนการฝึกซ้อมนะครับธนาวุฒิโพชัยกองหน้าจากสโมสรหนองบัวพิชย FC เผยว่าการซ้อมที่ผ่านมาทุกคนก็พยายามเตรียมที่และมีความเตรียมทีมที่ดีอากาศที่นี่ค่อนข้างเย็นตัวผมเองในช่วงเวลาที่เหลือจะพยายามเรียนรู้แท็กติกจากโค้ชให้ได้มากที่สุดการที่เคยไปชิงแชมป์เอเชีย U20 และมา U23 ก็มองว่าเป็นความท้าทายและพยายามทำให้เต็มที่ครับเป้าหมายของผมก็อยากเข้ารอบ8ทีมให้ได้เป็นอันดับแรกส่วนเป้าหมายส่วนตัวก็อยากทำประตูให้ได้ฝากแฟนบอลทุกคนช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับเจ้าแบนกล่าวปิดโปรแกรมที่จะมาถึงนี้นะครับนัดแรกพบกับออสเตรเลียในวันที่ 8 มกราคมนะครับเวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทยสำหรับการแข่งขันนะครับฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครั้งนี้ไม่มีการคัดเลือกไปแข่งทัวร์นาเมนต์ต่อไปแต่จะมีผลต่อการจัดโถสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกในปี 2028 เลยครับและครั้งดังกล่าวนะครับจะมีการหาชาติเป็นตัวแทนไปแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมโอลิมปิกที่นครลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาต่อไปครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ